เที่ยวใกล้บ้าน สร้างงานให้ชุมชน ท่องเที่ยวที่พวกเราเลือกมานะคะ คือ ชุมชนบ้านผาลังหมี ขั้นตอนการเริ่มปฏิบัติงาน หนึ่ง กำหนดหัวข้อและระดมความคิด เราจะช่วยกันระดมความคิดหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งชุมชน สอง วางแผนการดำเนินงาน จัดทำแผนผังความคิดโดยกำหนดหัวข้อดังนี้ หนึ่ง เป้าหมาย สอง จุดเด่น สาม กิจกรรม สี่ การโปรโมท ห้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ
โครงการบ้านผาลังหมี มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม เช่น การลดขยะ ปลูกต้นไม้ ทำโฮมสเตย์ และงานฝีมือ พร้อมถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คนรุ่นใหม่ เราโปรโมทผ่านโซเชียล เช่น เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก อินสตาแกรม และออกบูธท้องถิ่น นำเสนอสินค้าตัวอย่าง ข้าวหอม ผ้าทอ เสื้อ และผลิตภัณฑ์จากทางมะพร้าว เพื่อให้คนภายนอกเห็นคุณค่าและร่วมสนับสนุนชุมชน
จุดเด่นของบ้านผาลังหมี มีอยู่ สี่ หัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง ธรรมชาติสมบูรณ์ เช่น อากาศบริสุทธิ์ตลอดทั้งปี มีลำธาร น้ำตก ป่าเขา เป็นต้น สอง วิถีชีวิตชาวเขา มีชาวกะเหรี่ยง คนพื้นที่ และชาวม้ง สาม ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน มีอยู่ สอง ประเภท คือ งานหัตถกรรม และอาหาร สี่ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีการเดินป่า ปีนเขา และโฮมสเตย์วิถีชีวิต กิจกรรมแผนงานมีอยู่ สี่ หัวข้อหลักคือ หนึ่ง เวิร์กช็อป ได้แก่การปลูกผักอินทรีย์ สอนทอผ้า และการทำอาหารถิ่น สอง พัฒนาโฮมสเตย์ให้ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย สาม จัดทริปทดลองให้คนที่อยากมาลองใช้วิถีชีวิตพื้นบ้าน สี่ เส้นทางการท่องเที่ยว มีแหล่งเรียนรู้จากธรรมชาติและการพักค้างคืน
ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ด้านแนวคิดและทัศนคติ เช่น มองเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีความภูมิใจความหลากหลายของวัฒนธรรมไทย สอง ด้านสังคม เช่น คลายเครียดจากชีวิตประจำวันและได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับชาวบ้านหรือเพื่อนร่วมทริป สาม ด้านสุขภาพ เช่น ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ทำให้สุขภาพดีขึ้น และการเคลื่อนไหวจากกิจกรรมต่างๆ เช่น เดินป่า สี่ ด้านความรู้และประสบการณ์ เช่น ได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนและวัฒนธรรม ห้า ด้านจิตใจและอารมณ์ เช่น รู้สึกผ่อนคลาย สงบ และสดชื่นจากธรรมชาติ